เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ ค่ะโฟกัสกันแทบไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับโมเมนต์ล่าสุดของนางเอกสาวมากความหวานอย่างสาวแอฟทักษอรที่งานนี้นะคะไม่ได้มาแค่ความสวย แต่ก็ยังมีซีนให้แฟนๆ ค่ะ ใจเต้นรัวแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อหนุ่มนนกุลชานนท์นะคะ พาสาวแอฟทักษอรเนี่ยไปร่วมงานแต่งของพี่สาวของตัวเองค่ะ นั่นก็คือสาวลูกน้ำเพ็ญพิชชานั่นเอง ซึ่งภายในงานพิธีฉลองมงคลสมรสนะคะ คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นเป็นกันเอง แล้วก็แน่นอนว่าพอเข้าสู่ช่วง after party ค่ะ ความสนุกค่ะก็ได้เริ่มต้นขึ้นทันทีค่ะคุณผู้ชม และบอกเลยค่ะว่าหนึ่งในซีนที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ก็คือโมเมนต์ที่สาวแอฟทักษอรค่ะลุกขึ้นมาเต้นย่อกับเพลงโล ออกสเต็ปแบบเบาๆนะคะ แต่ก็ทำเอาแฟนๆฮือฮากันทั้งไทม์ไลน์เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าซีนนี้ทำเอาแฟนคลับถึงกับพากันขอบคุณเจ้าของคลิปกันยกใหญ่ เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ที่จะได้เห็นสาวแอฟทักษอรในลุคเรียบร้อยสุภาพออกสเต็ปเต้นแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมุมค่ะที่แฟนๆไม่ค่อยได้เห็นและดูแล้วเนี่ยก็อดยิ้มตามไม่ได้จริงๆ แต่ความเซอร์ไพรส์เนี่ยยังไม่หมดเพียงแค่นั้นสิคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะนอกจากแฟนๆค่ะจะโฟกัสที่ความน่ารักของท่าเต้นของสาวแอฟแล้ว แฟนๆตาดีค่ะ หลายคนเนี่ยยังแอบสังเกตเห็นสิ่งที่วิบวับวิบวับอยู่ที่นิ้วนางข้างซ้ายของสาวแอฟค่ะ จนแฟนคลับค่ะอดตั้งคำถามไม่ได้ว่าเอ๊ะ หรือว่านี่จะเป็นแหวนแทนใจที่หลายคนกำลังลุ้นกันอยู่หรือเปล่า งานนี้นะคะโลกโซเชียลก็เลยเต็มไปด้วยคอมเมนต์ชวนลุ้นชวนเดา ว่าหรือความสัมพันธ์ของคู่แอฟและหนุ่มนนกุลเนี่ยจะขยับขึ้นไปอีกสเต็ปแล้วจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งหลังจากที่แฟนๆได้เห็นช็อตนี้นะคะ ก็ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ค่ะได้บอกว่าชอบคุณทักษอรเวอร์ชั่นบ้านสันตินธรกุลมาก มีความสดใส มีความกล้าออกจาก safe zone มีความยิ้มกว้างค่ะ และคอมเมนต์นี้นะคะ ก็ได้เข้ามาแซวค่ะ ได้บอกว่าใช่จริงด้วยนิ้วนางซ้ายแหวนแวบเม็ดใหญ่มากทุกคน ตามมาด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าน่ารักค่ะคุณแอฟ ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะบอกว่าใช่คุณแอฟไหม ตามมาติดๆกับคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าน่ารักมากๆค่ะแอฟ ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าแหวนพี่แอฟแสบตามาก หลายๆเมนต์นะคะ เข้ามาแซวเรื่องแหวนกันไม่หยุดจริง ๆ ค่ะ คอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วนางใช่ไหมนะ ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าน่ารักมากค่ะ แฟนๆ เข้ามาแซวกันอย่างต่อเนื่องจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชม ตามมาติดๆกับคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าแหวนพี่แอฟแสบตาเลยอะและตามด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่ามุมนี้ไม่ใช่จะเห็นง่าย ๆ นอกจากสามแซบยิ้มกว้างน่ารัก ต่อด้วยคอมเมนต์แซวค่ะ บอกว่าแหวนนิ้วนางซ้ายกระแทกตามากๆ เชื่อแล้วค่ะว่าแฟนๆ หลายคนนะคะ โฟกัสกันที่แหวนจริงๆ คอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าแหวนพี่แอฟแสบตาเลยอะ ปิดท้ายสวยๆด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าน้องแอฟเต้นด้วยน่ารัก แม้ว่าทั้งสองคนนะคะจะยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรชัดเจนในเรื่องของแหวน แต่แค่ภาพบรรยากาศความเป็นธรรมชาติ แล้วก็โมเมนต์หวานๆที่แฟนๆได้เห็น ก็ทำให้หลายคนอดยิ้มและอดเชียร์ไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานแต่งค่ะที่ไม่ได้มีแค่ความยินดีของเจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่ยังทำเอาแฟนๆของแอฟและนนกุลต้องกลับไปดูคลิปซ้ำหลายรอบ พร้อมลุ้นต่อว่าโมเมนต์วิบวับที่นิ้วนางนั้นจะเป็นแค่เครื่องประดับธรรมดา หรือมีความหมายพิเศษซ่อนอยู่กันแน่ งานนี้คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะคุณผู้ชม